หลังจากนักตบลูกยางสาวทีมบางกอกกลาสวีซีได้สร้างปรากฏการณ์คว้าดับเบิลแชมป์วอลเลย์บอลหญิงอาชีพไทยแลนด์ลีก 2015 และวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก 2015 ที่ผ่านมาได้สำเร็จ ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 7 เมษายน 2558 คณะผู้บริหารสโมสรนำโดยนางสาวพันธิดาวิทยาพาเลิศผู้จัดการประชาสัมพันธ์และการพาณิชย์พร้อมด้วยโค้ชโจ้กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชและตัวแทนของนักตบลูกยางสาวทีมบางกอกกลาสวีซีได้เดินทางเข้าขอบคุณบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดผู้สนับสนุนหลักของทีมโดยมีนายทิติพฤกษอุ่มกรรมการผู้จัดการได้ให้เกียรติต้อนรับคณะจากสโมสรวอลเลย์บอลบางกอกกลาสในครั้งนี้พร้อมกับแสดงความยินดีกับความสำเร็จของสโมสรวอลเลย์บอลบางกอกกลาสก่อนจะร่วมถ่ายภาพกับคณะผู้บริหารสโมสรและนักตบสาวทีม BGVC พร้อมถ้วยแชมป์ทั้ง2ใบอีกด้วย